ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันที่ที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เมื่อคืนก็มีเหตุการณ์นะครับคริสเตียนเอเซนนะครับวูบช็อกดับคาสนามนะ แต่ก็ ฟื้นแล้วนะครับพ้นขีดอันตรายนะฮะก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ วันนี้เราจะไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เจอยูเครนนะฮะ เวลาการแข่งขันตีสองสนามโยฮันคัพอารีนานะครับอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะครับ เรทไทยเนเธอร์แลนด์ต่อหนึ่งลูกนะฮะ เนเธอร์แลนด์นะครับมาด้วยทีม สามห้าสอง ครับ ลงจำการมาด้วยแฟรงกี้เดยองครับ โจดี้ไวดาดุมนะฮะ เมฟิสเดปาย วูสเกตฮอลนะฮะ เดเซสดูเฟม แล้วก็มาเทสเดลูมนะฮะ ลงสนามให้ทีมได้ในวันนี้ครับ ด้าน ยู เค นะครับ มาด้วยทีม สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยมี มาลอสครับ มิโคล่านะฮะ โอเล็กซานเดอร์นะฮะ แล้วก็มาโยเลนโก รุสมันมารินลอสกี้นะฮะ ลงสนามให้ทีม ยูเครนได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้ครับเนเธอร์แลนด์ฟอร์มหลังเล่นได้ดีนะครับครับควบวินนะฮะคว้าชัยมาสามเกมตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเก็บชัยในเกมล่าสุดด้วยฮะแล้วก็ไร้พ่ายยาวนานนะครับตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมาเกมรุกวูบวาบครับกองกลาง สร้างสรรค์เกมฟุตบอลได้ดีนะครับรวมทั้งเกมยาวทำได้ดีเสมอนะฮะด้านยูเครนผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังหลุดเสมอสี่เกมติดต่อกันฮะก่อนกลับมาเข้าวินสองนัดหลังสุดพร้อมเกมรุกกดสกอร์ได้มากขึ้นแล้วแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับตลอดสนามหกนัดหลังที่ผ่านมานะฮะยูเคกำลังอยู่ที่ขาขึ้นนะครับแต่เจออัศวินสีส้มไม่ธรรมดาครับก็คู่นี้ก็ดูสูสีนะฮะราคาวันนี้นะครับเนเธอร์แลนด์เมื่อวานต่อหนึ่งลูกบวกสิบวันนี้ไหลลงเป็นหนึ่งลูกลบสิบราคาที่จริงผมไปดูมาแล้วมันมีครึ่งคุบลูกด้วยนะฮะคู่นี้นะฮะครึ่งคุบลูกจัดเนเธอร์แลนด์ได้ครับคิดว่ามีโอกาสชนะลูกหนึ่งสูงนะฮะกินมุมหนึ่งนะฮะคู่นี้จัดเนเธอร์แลนด์นะฮะคู่ต่อไปครับจะไปที่ลาลิก้าสองครับเพย์ออฟเลื่อนชั้นรอบชิงชนะเลิศครับลาโยบาเยกาโนเจอคิโรนานะครับเวลาการแข่งขันตีสองครับสนามเอสตาดิโอนบานเยดาสนะครับเลทไทยลาโยบาเยกาโนต่อครึ่งลูกนะฮะผลงานพบกันล่าสุดครับลาโยบาเยกาโนชนะคิโรนามา สองหนึ่ง นะฮะ วันนี้นะครับลาโยจัดทีมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมียาซิมกามิสนะครับออสการ์เตโลอิสซีปาราซอนนะครับแล้วก็ออสการ์บาเลนดินนะครับลงสนามให้ทีมได้ในวันนี้ครับด้านทีมเยือนคิโรนานะฮะมาด้วยระบบทีม สาม ห้า สอง ครับโดยมีเอกาดบาเซนัสนะครับคริสเตียนซาตูนานี่นะฮะเอเล็กปาเกซ่าแล้วก็ลามอสโลกิเดมอสซูนะครับลงสนามช่วยทีมคิโรนาได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับชิงดำนะครับ เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดนะครับโดยทางลาโยบาเยกาโนได้เฝ้ารังก่อนนะครับด้วยผลงานสุดมั่นใจเลยครับคว้าชัยมาได้สี่เกมตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมาเกมรับเกมรุกดูดีเลยทีเดียวในช่วงนี้นะฮะ แต่ก็ดูไม่ง่ายนะครับต้องรับการมาเยือนของคิโรนานะครับที่พวกเขาแข็งแกร่งเช่นเดียวกันครับไม่แพ้ใครมาเป็นเกมที่แปดแล้วนะฮะดูแล้วเกมนี้ฮะบทไปบทกันมานะครับมีโอกาสเสร็จลาโยนะฮะเล่นในบ้านด้วยครับน่าชิงความได้เปรียบก่อนนะขอดูราคาก่อนนะฮะ ลาโยบาเยกาโนเมื่อวานต่อปปบวกสิบวันนี้ไหลลงนะเป็นปปลบสิบนะฮะ คู่นี้คิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะ ก็ ในบ้านก็น่าเล่นเหมือนกันต่อปปนะอ่ะลองคิโรน่าแล้วกันครับเปลี่ยนใจนะไปลองคิโรน่าปปครับคิดคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะน่าจะอึดอัดกันครับไม่กล้าบุกกันเยอะนะฮะคู่นี้ลองคิโรน่านะครับทีเด็ดสองตัววันนี้นะฮะคู่แรกให้ไปเนเธอร์แลนด์นะครับต่อครึ่งลูกเท่านั้นนะครับส่วนคู่ที่สองให้จัดลองคิโรน่าปปครับมีโอกาสออกเสมอสูงนะฮะแนะนำไว้ดีนะครับ แอท แอล เอส เอ็ม โก บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูฟุตบอลให้สนุกติดไปนู้ไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ